พี่น้อง แพรวพราวแสงทองพาลูกน้อง น้องต้าสาธุไปออก single ใหม่ ฮู้บ่เพลงอีหยัง ผู้บ่าวเมียเขา ผู้บ่าวเมียเขา <laughs> มาเข้ากับสถานการณ์คักแท้ แต่แพรวพราวลาวว่าเพลงนี้แต่งไว้ตั้งแต่โดนแล้วเด้อ บ่แม่นว่าหลอนสิมาออกตอนนี้เด้ แต่งแต่โดนแล้ว แต่งให้น้องต้าสาธุ น้องต้าสาธุนี่ก็เคยขึ้นบัญชีดำว่าเป็นมือที่สามเด้ ตอนเขาถามหามือที่สามแม่นไผเนี่ย น้องต้าสาธุก็อยู่ในเช็คลิสต์นั่นพี่น้อง แต่ว่าน้องต้าสาธุออกมาโพสต์ว่า <laughs> บ่แม่นข่อยเด้อ ซุมเจ้าอย่าสงสัย บ่แม่นข่อย น้องต้าก็เลยปัดผ่าน มื้อนี้แพรวพราวพาน้องต้ามาออกผลงานเพลง ผู้บ่าวเมียเขา ในเนื้อความเนื้อหาเพลงนั้นบอกว่าไปหลงมักผู้หญิงผู้หนึ่ง บัดนี้มักไปมักมา จีบไปจีบมา จั่งฮู้ว่าเป็นเมียเขา พะนะว่า <laughs> แต่เนื้อเพลงท่อนนี้บ่เข้ากับสถานการณ์ปานใดเนาะ กับสถานการณ์นี่มันฮู้อยู่เต็มอก ฮู้อยู่เต็ม 100 เปอร์เซ็นต์ว่าเป็นเมียเขา มันแฮ่งไปจีบพี่น้อง โอ้ย บ่เข้ากับสถานการณ์หน่อยหนึ่งเด้อ อันนี้เด้อ บัดทีนี้น้องต้าสาธุเนี่ย เคยเว้าว่าสิขึ้นกับโตเกียวมิวสิก ซึ่งเป็นค่ายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้ บัดทีนี้แพรวพราวก็เลยโทรไปเว้ากันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสิเอาจั่งใดกับน้องต้ามิวสิกนะ ตกลงปลงใจกันแล้ว สรุปแล้วว่าน้องต้ามาอยู่กับแสงทองฟินแลนด์ เพราะว่าเป็นคนของวงนี้ ก็เลยให้มาอยู่กับวง แล้วก็มาอยู่กับค่ายเพลง PP Official Music เด้อ บัดนี้เด้อ เขาเจ้าสิมี PP Official Music น้องต้าสาธุสิมาออกอยู่นี่พี่น้อง <laughs> แพรวพราวลาวก็ว่า โอ้ย กูออกไปนี่ ออก single ไปนี่ คนมารุมด่ากูซะเนาะ ซั่นว่านะ <laughs> กูโพสต์อีหยังเขาก็ด่ากูเบิด ซั่นน่ะ แพรวพราวลาวว่านั่นนะ <laughs> บัดนี้เขาก็ว่าข่อยว่าต้นเรื่องนี่จะแม่นเทิงหัวเทิงยิ้มได้เนาะ อ้าว คันบ่หัวบ่ยิ้มแล้วคนข้างๆ สิอยู่จั่งใด สิสู้ไปจั่งใด ก็ต้องสู้ๆ ไปนำกันล่ะเนาะ น้องต้าก็ยังบอกว่าสู้ๆ เด้อแม่ นั่นเด้ พะนะว่า ลาวว่า เพราะว่าลาวถืกรุมด่าหลายว่าถอดไป ว่าเป็นต้นเรื่องก็ยังหัวเตอหัวเตินยิ้มมีความสุขอยู่พะนะ บัดนี้ผู้เครียดอีกผู้หนึ่งแม่นนิลุยเหรอ นิลุยนี่เป็นผู้จัดการแสงทองฟินแลนด์เข้าโรงพยาบาลพี่น้อง เครียดลงกระเพาะ รับทิปหน้าเวทีแล้วหลอนวูบขึ้น เนื่องจากว่ากินก็บ่ได้ กินอีหยังไปก็คาฮูคอจอลอจอลอ นอนก็บ่หลับ คนเฮากินบ่ได้นอนบ่หลับมันก็บ่ไหวแล้วเนาะเฮ้ย นอนบ่หลับย้อนเครียดหลาย เครียดว่าผู้ใดก็มารุมด่านิลุยผู้จัดการแสงทองฟินแลนด์เนี่ย รู้เห็นเป็นใจกับเพี้ยนบ่ เข้าข้างเพี้ยนบ่ คือบ่เตือนเพี้ยน ลักษณะคนรุมด่าลาว บัดนี้ลาวไปอ่านเม้นด่าเทิงลาวด่าเทิงเพี้ยนแพรวพราว ลาวเครียดนำแพรวพราวกะปานนั้น ลาวก็เลยเป็นวูบพี่น้อง บัดนี้หมอตรวจก็ว่าหัวใจก็เต้นอิหยัง ห้องซ้ายห้องขวาเต้นบ่ส่ำกันประมาณนี้ล่ะ ลาวว่าน่ะพี่น้องเอ๋ย เทิงเครียดลงกระเพาะ ก็เลยได้นอนโรงพยาบาล แพรวพราวแสงทองก็ไปเฝ้าเด้ เพี้ยนบ่ทิ้งกัน ไปเฝ้า แล้วบัดนี้ลาวก็ว่ายึดโทรศัพท์นิลุย อย่าสุไปเบิ่งบัดนี้นี่ <laughs> ให้เขาด่าโลด กูชินแล้วล่ะ ซั่นแพรวพราวลาวว่า <laughs> เป็นจั่งซี้เด้อ ทั้งแพรวพราวพี่น้อง ทั้งบ้านแพรวพราว ทั้งบ้านนิลุย ตอนแรกนี่พี่น้อง แพรวพราวไลฟ์สดตอบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เทื่อแรก ให้ข้อยสืบความยาวสาวความยืดได้เด้อ นิลุยก็อยู่นำ ตอนแพรวพราวเว้าไปเว้าไป นิลุยก็สอดเสียงแทรกขึ้นเด้ว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวน่ะ ตกลงกันแล้ว ต่างคนต่างขอโทษกันแล้ว ก็เข้าใจว่าสิบ่มีหยัง พะนะว่านั่นน่ะ น้อยหนึ่ง มื้ออื่นมาจั่งใดว่าโพสต์เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต มันต้องมีผู้ใดไปยุยงว่าซั่น นิลุยว่านั่น ว่าจะไปถามหาผู้ยุยงเถาะ ข้อยว่าน่ะเนาะ บัดนี้นี่ ในความลาวว่านั่นว่าต่างคนต่างขอโทษกันแล้ว ข้อยก็เข้าใจว่าขอโทษกันดีๆ เด้ บัดนี้นี่ มื้อลาวเปิดใจว่าลาวบ่ได้รู้เรื่องมาก่อนเลย ลาวบ่ได้รู้เห็นเป็นใจ ลาวรู้พร้อมกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะมาบอกลาว ลาวจั่งฮู้ น้ำตาลกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาบอกว่าแพรวพราวไปเว้ากับผู้บ่าว ลาวจั่งฮู้ ลาวก็เตือนแพรวพราวแล้ว พะนะว่า บ่แม่นบ่บอก เอามาคุยกันแล้ว ต่างเอามาคุยกัน ตกลงกัน ว่าต่างคนต่างขอโทษกัน ตอนลาวมาไลฟ์สดบัดหลังเด้ ว่าต่างคนต่างขอโทษกัน เขาก็ยอมรับผิดทั้งสองคน แต่เขาก็เถียงกันแน่ล่ะ ขอโทษเขาก็เถียงกันแน่แหละ เอ้า บัดนี้ข้อยก็เป็นสงสัยเด้ ตอนลาวไลฟ์สดกับแพรวพราว ลาวว่าต่างคนต่างขอโทษกันแล้ว เข้าใจกันแล้ว บัดนี้ บัดลาวมาไลฟ์สดเดี่ยวๆ ลาวผัดบอกว่า ต่างคนต่างขอโทษกัน แต่ก็เถียงกันแน่ล่ะ ธรรมดาของผัวเมีย พี่น้อง คันขอโทษแบบยอมรับผิดนี่ มันสิเป็นจั่งซี้เด้ พ่อ เขาขอโทษ เขาคิดเขาผิดไปแล้ว ต่อไปเขาสิบ่เฮ็ดอีกเด้ คันขอโทษแบบยอมรับผิดพี่น้อง แต่ว่าบัดลาวมาไลฟ์สดว่าต่างคนต่างขอโทษกัน แต่ก็เถียงกันแน่ล่ะ เป็นธรรมดาของผัวเมีย คันขอโทษแบบเถียงกันเด้ เออ ข้อยขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว แต่เธอก็ผิดคือกันเด้อ เธอบ่มีเวลาให้ฉัน เธอไปเที่ยวจนซอดแจ้ง ฉันกันเว้ากับเขาแน่เป็นธรรมดาละ ฉันผิด ฉันยอมรับผิด ฉันขอโทษ อันนี้ขอโทษแบบเถียงกันเด้ <laughs> เฮาบ่เห็นนำว่าเขาเจ้าขอโทษแบบใด แต่นิลุยเว้าสองเทื่อเว้าบ่คือกันเว้ย เทื่อแรกว่าเขาขอโทษกันแล้ว ต่างคนต่างขอโทษ คันต่างคนต่างขอโทษ ลักษณะนั้น พ่อเขาผิดเด้อ เขายอมรับ บัดมื้อลาวมาไล่ผู้เดียวว่าเขาขอโทษกันแล้ว แต่ก็เถียงกันแน่ เป็นธรรมดาล่ะของผัวเมีย คันขอโทษแบบเถียงกันก็จะคือจั่งข้อยว่าล่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้มาเว้าเรื่องทางบ้าน ทางบ้านแพรวพราว <laughs> มื้อหน้าสิไปเว้าเรื่องทางบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ